สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยกับผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์ทางแฟนเพจ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับผมสำหรับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีสองกว่าๆนะครับทุกคนผมก็ได้อาบน้ำแต่งตัวแล้วครับ เตรียมตัวจะเดินทางไปกรุงเทพนะครับ ไปทำวีซ่าไปเที่ยวต่างประเทศช่วงปีใหม่ อ่ะก่อนไปเที่ยวก็อดไม่ได้เนาะเพิ่งทำชุดนี้เสร็จจะส่งลูกค้าพรุ่งนี้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ร้านใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเขาส่งออกไปก็จะไม่ได้ทำคลิปให้ดูกันก็เลย ถือโอกาสทำคลิปตอนนี้ซะเลยนะครับอ่ะสำหรับชุดนี้เป็นชุดลูก หกสิบ มิลนะครับผม หกสิบ มิล อ่าหกสิบ มิล แอล เอช เค ข้อเหวี่ยงเนี่ยดูเหมือนชัก ห้า แต่ไม่ให้นะครับ เป็นชัก สี่ มิลนะครับ ชัก สี่ มิล ก้าน จี ที โอ นี่ยี่ห้อคือเทนกินะครับผมการันตีว่าจบสุดๆแล้วในเรื่องของก้านสูบนะครับอ่าก็เป็น ครอบโตยืด สี่ มิลนะครับ แล้วก็ทำการถ่วงอืม ถ่วงกลางอย่างเดียวนะครับผม อ่าโอเคเอ้ย อันนี้คือยังไม่ได้อัดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องโทรเช็คกับลูกค้าก่อนนะครับ ว่าต้องการเปลี่ยนลูกปืนหรือเปล่านะครับ ถ้าเปลี่ยนลูกปืนได้เปลี่ยนมาให้แล้วค่อยอัดทีหลัง อ่ะมาดูรายละเอียด สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นฝาสูบสี่วาล์วของ High Speed นะครับ อันนี้เห็นไหมพอเราจิกเบ้าเนี่ย ระยะหลบวาล์วเขาก็ยังหลบได้อยู่ นี่นี่ อาจจะมินมินเลยแหละ มินมินเลยแหละ นะครับ แต่ก็ถือว่าหลบพ้นนะครับ หลบพ้น อ่ะถือว่าถ้าไม่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมก็อาจจะหลีใบวาล์วช่วยนิดนึงนะครับ คือ เพื่อที่จะ ยังไงอะ ให้มันแบบ ไม่มีเฉียวเลยอะแต่เราก็ต้องมาดูในสรีระของลูกสูบมันก่อน ด้วยความที่ลูกสูบมันสามารถหลบขาดข้างไปได้นะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าหลบขาดข้างไปได้อย่างเงี้ยเหมือนลูก standard ลูกอะไรเพราะว่าร่องแหวนมันหนาเห็นไหมร่องแหวนมันหนามันหลบขาดข้างได้ ยังไงมันก็พ้นนะครับผม มันจะหมดปัญหาในการที่หลบวาล์วแล้วมันทะลุร่องแหวนนะครับ เพราะว่าร่องแหวนอยู่ต่ำกว่านะครับ มันยังไม่ถึงร่องแหวน มันก็เลยหลบได้เต็มที่ดีไม่ดีอาจจะไม่ต้องรีวาล์วเลยก็ได้ หัวลูกสูบก็ปาดเป็นทรงประมาณนี้นะครับ สี่วาล์วคือมันมีพละกำลังมหาศาลอยู่แล้วเราไม่ต้องไปปาดหัวนูนอะไรมากมายนะครับ ชุดนี้ผมเซตอัตราส่วนให้ลูกค้าไว้ที่ สิบสองจุดห้า นะครับ ต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่โดยการใช้ประเก็นอย่างนี้นะครับ เซตไปอย่างนี้เลย เบื้องต้นเวลาลูกค้า run-in ก็เดี๋ยวลองประเก็นกระดาษเพิ่มไปแผ่นหนึ่งนะครับ เผื่อค่าความร้อนเผื่อค่าอะไรมันไปอ่ะ ทีนี้คุยเรื่องฝาต่อ สำหรับฝาตัวเนี้ยก็บอกว่าเป็นของไฮสปีดถ้าเป็นสี่วาล์วขนาดลูก ห้าเก้า หกสิบ มิล หกเอ็ด หกสอง เนี่ยจะมีแต่ไฮสปีดนะครับที่ทำนะครับแล้วก็เป็นราคาย่อมเยานะครับถ้าเกิดจะพูดถึงว่ายี่ห้ออื่นมีไหมก็มีนะครับอย่างเช่นของโคโซ่ก็มีแต่ว่าราคาก็ค่อนข้างจะสูงชุดนึงก็เกือบ สองหมื่น ใช่ไหมล่ะ โอเค อันนี้ฝาก็มีการ แยงแต่งเพิ่มมาแล้วนะครับ นี่เขาก็มีการ test flow test อะไรเหมือนกัน สำหรับเสื้อสูบก็ไม่มีอะไรมากครับ นี่ครับตีปอกหนาๆเลยครับนี่ หนาๆเลย ตรงนี้ก็เว้าหลบให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการใช้ ตะไบเก็บแล้วนะครับ เนี่ยเวลาลูบต้องนุ่มมือนะครับ ให้หลายคนดูนะครับเวลาเราเว้าร่องเนี้ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมาดูดิผมมีรอยตะไบเก็บรอยเลยแล้วเนี่ยต้องไม่บาดมือไม่ได้เนี่ยเอามือถูเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยขยี้เลยเนี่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 ยนะครับเพราะว่าถ้าบาดมือได้ ก็เสียดสีลูกสูบให้สึกหรอได้เช่นกันนะครับ โอเคครับผมก็ ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็เอามาให้ดูประมาณนี้ ชุดนี้ก็เอาไป ทากาวใช้งานได้เลยนะครับผมทางเข้าต้องดีหมายถึงลิ้นคอไอดีหัวฉีดต้องลงตัว ทางออกท่อไอเสียต้องพอนะครับแล้วก็เทคนิคการประกอบของคุณต้องได้ไม่ใช่ว่าคุณคิดว่าเป็นชุดทากาวมันจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไม่มีความผิดพลาดเลยผมบอกนะครับว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับขนาดผมเองประกอบรถที่ร้านเองก็ยังมีต้องถอดมาหลบวงหลบวาล์วอะไรเพิ่มเลยนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากประกอบเสร็จก่อนสตาร์ท เสียเวลานิดนึงถอดหัวเทียนออกหมุนล้อแม่เหล็กดูซิว่ามันคล่องตัวไหมนะครับหรือว่าใครที่ประกอบละเอียดก็คือเอาดินน้ำมันเลยมาแปะหัวลูกนะครับ นำมาแปะหัวลูกแล้วก็ดูซิว่าหลบวาล์วพ้นจริงๆไหมผ่านจริงๆไหม ดินน้ำมันเหลือหนาเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดใครสนใจชุดนี้ก็สามารถสั่งได้นะครับสำหรับลูก ห้าเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด นะครับสำหรับสายที่ชอบลูกเล็กๆสี่วาล์วอันนี้สำหรับตรงรุ่นเวฟร้อยยี่สิบห้าคาบูเวฟร้อยยี่สิบห้าบังลม ร้อยยี่สิบห้าไอปาวาน ร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล ดี เอ็ม เอส เอ็กซ์ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Like an earthquake.